กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมราชบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูสิครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับท่าน เพราะมันจะได้เห็นประวัติศาสตร์ของเหรียญครบหมดจดทุก อย่างเลยนะครับท่านถ้าทำการล้างแล้วบางเหรียญเนี่ยมันจะลบรอยประวัติศาสตร์ไปหมดนะครับท่านเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับนี่คมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน ถึงแต่ยังไม่ทำการล้างครับแต่ก็เห็นความคมชัดเจ๋วชัดเจนอยู่นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านดูไปเรื่อยๆติดตามกันไปเรื่อยๆครับจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และเป็นปีพศอะไร จะปิด และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับในระดับ UNC นั้นผมรับรองได้เลยว่าสูงพอสมควรครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับปีพศนี้นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะของเหรียญแบบ2สีครับจูโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านรอยบุบรอยบี้นะมีแน่นอนครับแต่น้อยมากนะครับท่านรอยบุบ รอยขีดข่วนนะมีครับแต่ไม่เท่าไหร่ครับท่านแบบนี้ครับ เก็บได้ครับท่านถ้าผลิตน้อยยิ่งดีเลยครับท่าน สวยงามเหมือนกันนะครับเพราะว่าประวัติศาสตร์มันยังอยู่ครบอยู่นะครับ มาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับนี่คมชัดเจ๋วมากครับสวยงามจริงครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับ หายากมากนะครับที่เจอเหรียญแบบนี้ครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่าน แต่ก็มีรอยโบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่มากครับผมนิดๆหน่อยๆครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ดูพลิกกลับมาดูด้านหลังครับนี่ครับ ทำไมกล้องไม่ชัดเลยครับเนี่ย มัวมากๆเลยครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลครับ สำหรับอักษรเบล4ตัวนะครับท่าน3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมาครับ สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศ 2539 ครับท่านนี่ครับไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับ2539เนี่ย แต่ว่า ผลิตน้อยครับสำหรับปีพศนี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศ 2539 นี้นะครับท่าน 2539 นี้นะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 17,860,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับท่านพูดผิดครับเมื่อกี้800,000เฉยเลยครับ 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับ ในระดับ UNC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน จาก250ขยับขึ้นมาอีก50 บาทเป็น300 บาทไปแล้วครับท่านสำหรับปี39นี้นะครับนี่ครับปี2539นี้นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ60 ถึง 80 บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน60 ถึง 80 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ แต่ว่าต่ำก็ไม่ใช่แต่ว่าสูงก็ไม่ใช่ครับ มี1เหรียญนี่ได้ครับ80 บาทครับหรือ60 บาทครับถ้าตามสภาพครับ แต่ถ้ามี UNC นะครับ300 บาทนะครับท่านทำเป็นเล่นไปนะครับถ้าท่านมีอยู่ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับ